สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์ป้อมนะครับ พามาดูห้องบิมนะครับที่กรมโยธาและผังเมืองครับ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์เต้นะครับสวัสดีครับเต้
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ห้องอะไรเนี่ย
ก็
ห้องปฏิบัติการอะไร
อันนี้เป็นห้องปฏิบัติการ BIM ของกรมโยธาธิการครับ เดี๋ยวพาไปดูทีมงานข้างใน
โอเค อ่ะเราไปดูทีละคนเลยครับ ดูบรรยากาศครับ อ่ะเดี๋ยวขอแพนดูบรรยากาศหน่อย โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ทีละคนดีไหม
ครับก็ถ้าเป็นโซนข้างหลังก็จะเป็นโซน senior หน่อย ครับ อันนี้น้องเจมส์ครับ เจมส์ทำงานอะไรอยู่
สวัสดีครับ ตอนนี้ทำงานถนนครับงานพัฒนาเมือง
อ๋อ
เป็นงานพัฒนาเมืองใช่ไหมถ้าพัฒนาเมืองของกรมก็จะมีทั้งถนนงาน
อืม
ภูมิทัศน์ งาน landscape อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
การทำงานก็จะเอา 2D CAD ขึ้นมา ขึ้น3มิติครับแล้วก็ปรับปริมาณ
อื ม
ไว้ได้พวก cut fill อะไรอย่างเงี้ยครับ ถนน ก็เดี๋ยวเจมส์ก็ตัดตาม station แล้ว
นานไหมเนี่ยแบบเนี้ยโมเดลเนี้ยขึ้นมาถึงตอนเนี้ยจากศูนย์เลยอะนานไหม
ก็นานอยู่ครับก็เพิ่งทำครั้งแรก
เป็นของแรกเท่าไหร่กี่วันกี่วัน
ทำครั้งแรกนานหน่อย
อันนี้ก็20 วัน
20 วันโอเค ครับโอเคอ่ะเดี๋ยวต่อไปเลย
อันนี้สองคนนี้น้องใหม่ครับเพิ่งมาได้เดือนนี้เดือนที่3ใช่ไหมครับเดือนที่3เพิ่งฝึกได้3เดือนครับมาทำงานอะไรอยู่
น้องใหม่
นนท์ทำอะไร
มองกล้องหน่อยเราหน่อย
งานปรับปรุงภูมิทัศน์ครับ
โอ้
แล้วก็คืองานพัฒนาเมือง
เหมือนกัน
อันนี้เป็นงานอะไรงานถนนใช่ไหม
อ่ะเราซูมไปที่ถนนแล้ว สะพานเหรอ
เป็นถนน
อืม อันนี้แคทเนาะ ใช่ไหมโอเคครับน้องนนท์ครับสวัสดีครับผมมากอันนี้
อันนี้น็อตครับ
น็อตสวัสดีครับสวัสดีครับ
น็อต ก็ทำมาพร้อมนนท์เหมือนกันเดือนนี้เดือนที่3เป็นงานอะไรเอ่ย
อ่ะมีอาคารด้วยนี่
อันนี้เป็นงานภูมิทัศน์ครับ
อื
มีทัศน์มีอาคารก็มีพวกห้องน้ำเนาะ
ม
ใช่ครับพวกห้องน้ำอะไรพวกเนี้ยครับ
ไม่ใช่อาคารใหญ่ แต่ขอดูห้องน้ำหรือศาลาก็ได้ที่พี่เห็นเราทำศาลาอยู่
นี่เป็นงานห้องน้ำครับ
โอ้
ไหนลองหาเอาหลังคาซ่อนไว้
โครงสร้างด้วย
อันนี้
โครงสร้างนี้ขึ้นสดไหมหรือว่าใช้ตัวคิวรูปเนี่ย
โครงสร้างจะเป็นใช้ Q-Roof กับ QRC ผสมกันไปใช่ครับ
บนกันโอเคโอเค โอ้โหเยี่ยมมากครับไปโอเค
ส่วน5คนข้างหน้านี่เป็นน้องฝึกงาน
อ๋อนี่แก๊ง นี้จำได้ เป็นไงครับโอ้โหนี่จำได้ดีวันนี้เอาเป็นไง
น้องฝึกงาน ครับ ตอนนี้เป็นผู้ช่วยพี่น็อตกับพี่นนท์อยู่ครับ
โอเคโอเคอันนี้สาว
ช่วยทำงานไอ้พวก manhole ใช่ไหม
ๆอ่ะ
manhole เสาเข็ม
สาวๆอันแนะนำตัวหน่อยอ่ะทีละคนน่ะเอามาชื่ออะไรเรา
ครับชื่อต้นกล้าครับ
ต้นกล้าเราชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ
ชื่ออะไรนะ
พลอยค่ะ
พลอยน้องพลอยครับอันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อบีมค่ะ
โอเคสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ยเรา
ไม่ตองค่ะ
ใบตองโอ้โหนี่งานเหล็กเลยนะเรา ล่ะ
ค่ะ ชื่อปูเป้ค่ะ
โอเคครับโอเคครับอ่ะต่อไป อ่ะต่อไป
อีกคนหนึ่งอันนี้น้องฝึกงานครับ
นี่คนเหรอ อันนี้จากลพบุรีหรือว่ากาฬสินธุ์เนี่ย
คนนี้กำลัง
กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อโอ้โหมาไกล รู้สึกอาจารย์เสือใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
อ๋ออาจารย์เสือกระท็อปนะ ทำอะไรเอ่ยเราตอนนี้
ทำงานท่อครับ
อ๋องานท่อแมนโฮ
งานบ่อพัก
โอเค
ส่วนสองคนนี้เป็นพนักงานของกรมครับ
ไม่อยู่
ที่มานั่งทำข้างใน
โอเคอ่ะไปดูสายตัวท็อปข้างหน้าดีกว่า
ชอบ อันนี้
<laughs> อ่ะสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อย
น้องอ่านก็3 เดือนกันเดือนนี้เดือนที่สามใช่ไหม
น้องอ่านน้องอ่าน
ครับผม
โอเค
ชื่ออ่านครับผมทำเกี่ยวกับ
ครับ
BIM Modeler ครับ
ตอนนี้ครับอาคารอยู่
ทำเป็นบ้านพักสองชั้นครับ
อันนี้อาคารมาตรฐานใช่ไหมแบบบ้านมาตรฐานใช่ไหมของอ่าน
ครับผมใช่ครับ
ตอนนี้ใช้ QRC อยู่ใช่ไหมเรา
ใช้ QRC ใช่ครับผมแต่ยังไม่ได้รันตัว QR
น้องน่าจะทำแผนจบงานถาปัตย์ก่อนหรือเปล่าใช่ไหมแล้วค่อยไปรันเหล็กใช่ไหม
อืม อ่ะโอเคอันนี้มาจากเพื่อนบ้านเรา สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ เต้สัมภาษณ์หน่อยดิโอ้โห
อันนี้ชื่อภูมินนะภูมินกี่เดือนเดือนนี้เดือนที่สี่ นี่เขาก็ ทำเป็นมาอยู่แล้วประมาณนึงครับ
อืม
แต่ก็จะมาติดเรื่อง ภาษานิดนึงที่มัน
อืม
ใช้ไม่ตรงกันแต่ก็ทำงานได้
โอ้โหนี่
น้องอ่านได้ครับอ่านได้เดาได้แต่
โอเคโอเค โอเค
ให้พิมพ์เองอะไรเงี้ยยังไม่
อืม
แต่เรื่อง
master code master code
ใช่แต่เรื่องโมเดลลิ่งอะไรเงี้ย ผ่านหมดเลยแล้วครับ
<laughs> โอเค ได้ครับ โอเคอ่ะต่อไปอันนี้สาว
อันนี้น้องนุ่นครับ
น้องนุ่นสวัสดีครับ
ใช่ นี่ก็จบ โยธาเนาะ
โอ้ อันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้เป็นงานอะไรนุ่นทำงานอะไรอยู่
ปรับภูมิทัศน์สวนสาธารณะ
งานภูมิทัศน์ใช่ไหม
อืมนี่อันนี้คืออะไรตะแกรงอะไรเนี่ย อ๋อโอเคเป็น cross section
เอาน้องเอา section มาวางต่อเอามา recheck ใช่ไหม
ใช่ ใช่
มันจะมีบางงานถ้าบางงานที่มันไม่มี contour ครับต้องเอา section มาวาง เพื่อสร้าง
อืมโอเค ครับโอเคครับ
อันนี้มะขาม
มาขามสวัสดีครับ
ขามทำงานอะไรอยู่เนี่ย
ปรับปรุงเป็นภูมิทัศน์ครับ
อ๋อ
การพัฒนาเมือง ห้องน้ำใช่ไหมห้องปั๊ม
ห้องน้ำ อ๋ออาคารปั๊มเหรอ
ใช่ครับ
เป็นปั๊มอะไรเนี่ย ปั๊มสูบน้ำน้ำท่วมเหรอ
ใช่ครับ
อืมโอเคครับ
ส่วนนี้
อันนี้
พี่พัดครับ
นี่โปรแกรมเมอร์อ๋อไม่ใช่เหรอโอเคโอเค
พี่พัดเมื่อก่อนอยู่ทำกับ organize แต่เปลี่ยนสายครับ
อ๋อ
เปลี่ยนสายมาเขียน SketchUp
เหรอ แต่ organize ก็ใช้เยอะเนาะ SketchUp เนาะทำอีเวนต์ต่างๆเนาะ อืม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ก็ฝึกมาเรื่อยๆข้างหน้าก็
อ่าอันนี้ใครเนี่ยหัวโตเนี่ย
senior ครับ
คนนี้ใครวะเนี่ยเออ
senior บุญรอด
โอ้โห
นี่น้องกำลังน่าจะ R&D ไอตัวเขื่อนอยู่
เหรอ
จะทำ section เขื่อน
ลองอธิบายดิไอเดียอะไรวะรอด
อะไรหมายถึงอะไรพี่
เราทำ 3D เสร็จยังครับ
ทำดีเสร็จแล้ว
ทำ 3D งานเขื่อนขึ้นมาปุ๊บทีนี้ กรมให้โจทย์เราครับว่าจะแปลงไอ้ 3D ตัวเนี้ยเป็น 2 มิติได้ไหมครับก็เลยให้น้องลองทำ research ดู
อืม อื
ว่า step การทำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม โอ้ถ้าอย่างนั้น
โดยที่ไม่มี tool อะไรมาเกี่ยวนะครับโดยที่ยังไม่ programming เพิ่มใช่ครับ
อ๋อ สดๆเลยเหรอ
คือใช้ SketchUp กับ Layout อย่างเดียว
อืมเยี่ยมเลยรอดความหวังของบ้านนะรอด ฮะ
นะครับน้องก็พยายามทำ section อยู่
คือถ้าทำ 3D ได้ทำ BOQ ได้แล้วทำ 2D ได้เลยก็จบถูกไหม
ใช่
ถูกป่ะ อืม เดี๋ยวต้องติดตามผลงานหน่อยอ่ะรอด เราเก๊กรอหน่อยก็รอหน่อยดิ <laughs> โอเคครับ
รอ ทุกมุมไหม
ได้เต้มีอะไรพูดถึงทีมนี้ไหม
ก็ มาไกลแล้วทีนี้4 เดือน
โอเค ยังอยู่อีก6 เดือนเนาะ นะครับ
4 เดือนอยู่อีก
ได้ทุกคนครับยกมือโบกมือให้แฟนเพจนะครับโอ้โหขอบคุณมากครับทุกคนครับก็วันนี้พามารีวิว
8 ปี
ไม่รีวิวมาชมวิวนะห้องเรียกห้องอะไรวะเต้ห้องเนี้ย
ห้องปฏิบัติการบิน
ห้องปฏิบัติการบิมนะครับ กองมาตรฐานราคากลางกรมโยธาธิการผังเมืองนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ